안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ BESTIE Story ค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็จะมาทำ Q and A ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่กว่าที่คลิปนี้จะได้ลงก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันประมาณวันที่ ห้า มกราเลยเนาะ ก็ขออวยพรก่อนนะคะ Happy New Year นะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขกันมากๆ ผ่านมรสุมโควิดกันมามากแล้วก็ขอให้เป็นอีกปี ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นอีกปีที่มันจะเป็นปีที่ดีขึ้น แล้วก็ผ่านทุกๆอย่างตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ ทางเบสเองก็สู้อยู่ ทุกคนก็สู้ๆเช่นเดียวกันนะคะ คลิปในวันนี้เบสก็จะมาพูดถึง Q and A ที่ถูกถามมาใน Instagram นะคะ ที่ไปทำ Q and A ไว้ จะมาตอบคำถาม Q and A เหล่านั้นกัน รวมถึงจะมาเอ่อเปิดของที่ใช้แล้วชอบประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty หรือด้านสุขภาพก็ตามนะคะ ไม่เสียเวลาไปดูกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ก็คือแผนปีหน้านี้จะทำอะไรนะคะ จริงๆแล้วในปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็คือการทำงานที่ต่อเนื่องยาวถึงปี ยี่สิบสอง นั่นแหละเนาะ คือเบสมีธุรกิจส่วนตัวที่ทำกับคุณแม่นะคะ ทำกับที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นเอเจนซี่ที่คอยดูแลน้องๆที่มีความสนใจอยากจะไปเรียนภาษาที่เกาหลีระยะสั้นแบบ สอง เดือน แต่ก่อนจะทำเป็นแคมป์ทุกคน เดือน สอง เดือนหรือว่า หก เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะทำ part ตรงนี้ต่อยอดให้มันดู professional มากขึ้น แล้วก็ official มากขึ้นนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงการทำ YouTube อย่างเต็มตัวมากกว่าเดิมนะคะ ก็คือทำเป็นอาชีพไปเลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเบสจะอยู่ base ที่เกาหลีเนาะ แต่ว่ารับสปอนที่ไทยได้นะคะ ทุกคนเป็น product ก็รับนะ แต่ว่าอยากให้มั่นใจแหละว่าทุกๆอย่างที่เบสรับคือ ถ้าเป็น product ก็คือจะใช้เองใช้จริงคือลองก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ถึงจะทำคลิปเป็นรีวิวออกมานะคะ รวมถึงอาจจะเป็นพวกคลิปที่ทำ YouTube เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็คงจะทำดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ของเบสที่ถ่ายออกมากันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งใหม่ที่อยากจะ plan ทำในปีหน้าก็คือทำเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับด้าน Product ค่ะทุกคน ยังไม่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็น Product อะไร แต่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่คนไทยน่าจะชอบ แล้วก็จับต้องได้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าชีวิตเบสนะตอนนี้มันก็เหมือนฟรีแลนซ์นะทุกคน ก็คือถ้ามีงานก็คือมีเงิน แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ความมั่นคงของชีวิตที่ว่ามันจะมีเงินยอดอย่างเงี้ย เท่านี้ไม่ต่ำกว่าเท่านี้ทุกๆเดือนนะคะ ก็เลยคิดว่าการทำธุรกิจที่มีการค้าขายน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ แล้วก็ทำให้เราแบบถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้ แผนของ สองพันยี่สิบสอง ก็จะประมาณนี้ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน เบสรู้สึกว่าแผนในเรื่องของการเรียนต่ออะไรเงี้ย น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม มากกว่านะคะ เพราะว่ายังสนุกกับการหาเงินหางานอยู่แล้วด้วยสถานการณ์นะทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยในเรื่องของการเงินมันก็สำคัญอะไรเงี้ย แล้วเบสก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบช่วยกับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย ปีหน้าหาเงินก่อนนะจ๊ะ ข้อที่สองนะคะ มี plan จะอยู่เกาหลีนานแบบอีกนานไหมใช่ไหม ก็ จริงๆแล้วเบสดูชีวิตของเบสที่นี่ปีต่อปีมากกว่าค่ะทุกคน คือเมื่อไม่นานมาในเบสเพิ่งต่อวีซ่าของปี สองพันยี่สิบสอง ได้อีกหนึ่งปี ก็คือยังไม่ได้มีแผนกลับไทยระยะยาวเร็วๆนี้ แต่ถ้าแบบกลับไปเที่ยวกลับไปเจอที่บ้านอะไรเงี้ยน่าจะมีค่ะ เบสแผนว่าจะกลับช่วงต้นๆปีอยู่แล้วนะคะ พอดีว่าไม่ได้เจอคุณแม่มาหนึ่งปีเต็มเลย แล้วก็ตรวจสุขภาพด้วย เพราะว่าเบสเป็นคนที่หมกมุ่นกับการตรวจสุขภาพมากทุกคน แล้วเบสไม่ได้ตรวจมาปีนึงแล้วรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็กะว่าจะกลับช่วงมกรากุมภามีนาเมษาไม่ใช่ <laughs> จะกลับช่วงมกรากุมภาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันหาแก๊ปว่างกลับได้นะ อืม ไปเจอเพื่อนด้วยเหงา แต่ถ้าถามว่ากลับยาวเลยไหมคงไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะว่าการที่เบสอยู่เกาหลีเบสรู้สึกว่าหนึ่งมันมีอิสระมันมี freedom เนาะ เบสใช้ชีวิตอย่างที่เบสอยากจะใช้ได้ แล้วก็ happy มีความสุขดีค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเหงาเหี่ยวอะไรขนาดนั้น การอยู่ที่นี่เบสชอบอาหารของเขา เบสชอบการเดินทางของที่บ้านเขา ก็เลยรู้สึกว่ามันยังตอบโจทย์ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเบสอยู่ การอยู่ที่นี่ของเบสอะค่ะ มันหารายได้หาเงินได้มากกว่าที่เบสอยู่ไทยอะไรเงี้ย แล้วมันช่วย support ที่บ้านได้ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีข้อเสียอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะกลับจริงๆ คงต้องอยู่ต่อไปก่อน เพื่อเก็บเงินทำงานอะไรเงี้ยนะคะ ต่อเนื่องไปก่อนยังไม่ได้มีแผน อืม ข้อสามนะคะ สิ่งที่รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เสียใจที่สุดในปีนี้ใช่ไหม ดีใจที่สุดเนี่ย เอาความคิดแรกเลยละกันเนาะ มันน่าจะเป็นการงานของเบสมากกว่าค่ะ ที่มันได้ลองอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้น ได้มีการทำงานแบบเบื้องหลัง เป็น production เป็นอะไรอย่างเงี้ย มากขึ้น ซึ่งแบบเบสก็ไม่คิดว่าเบสคนเบื้องหน้ามาก่อน แล้วจะได้มาทำงานเบื้องหลังแล้วจะชอบ แต่กลายเป็นว่าพอได้มาลองจริงๆแล้ว เฮ้ยมันสนุก พอเบสเป็นคนแบบเขาเรียกว่าไง เป็นลูกอีติดต่อ ลูกอีประสานงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอได้ communicate กับคนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าเออ เป็นสิ่งที่ดีใจ แล้วก็อีก อีกสิ่งหนึ่งที่ดีใจต่อจากเรื่องงานก็คือได้ช่วยคุณแม่ผ่อนรถของเบสเองที่เบสไม่ได้ขับนะ <laughs> แต่ว่าก็คือช่วยแม่ผ่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งปีนี้เลย แล้วก็มีการช่วยคุณแม่ปิดหนี้บ้านด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นความภูมิใจของ ของคนที่เรียนจบมาได้ปีสองปีแล้วมาอยู่นี่เลย แล้วก็สถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วย แต่ว่าเราก็มีการแบบเขาเรียกว่าไงดีอะ ไฟท์กับชีวิตมั้ง แล้วก็สุดท้ายมันก็เป็นผลพลอยได้ให้เราสามารถ support ที่บ้านได้ด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ขอเงินแม่เลย อืม อันนี้คือ happy แล้วก็ดีใจที่สุดนะคะ เหมือนแบ่งเบาเขาอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องที่เสียใจที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลแบบผ่าตัดกระทันหัน คือถ้าเกิดว่าใครติดตาม Instagram เบสจะเห็นว่าแบบเบสเครียดเรื่องที่ว่าคุณแม่เบสแกอะคือคนที่อายุเยอะแล้วเนาะห้าสิบกว่าแล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ แล้วแกก็ไปสะดุดสายไฟในห้องนอนของเบสเอง แล้วก็ล้มไปทับกับตู้เสื้อผ้าที่เป็นกระจกทุกคน แน่นอนว่าก็คือตู้แตกนะคะ แล้วก็แม่เนี่ยเหมือนแบบเอ็นข้อมืออะไรเงี้ยค่ะ ขาดหมดเลย ซึ่งเบสก็ตกใจมาก เพราะว่าแกก็ถ่ายรูปมาให้ดูแบบลงเป็นเลือดน่ากลัวมาก แล้วเบสก็รู้สึกว่า เออช่วง week นั้นนะเป็นช่วง week ที่เบสแบบลางานไม่ได้จริงๆก็คือกลับไทยไม่ได้เลยมันคือความรับผิดชอบของเราอะทุกคนต่อลูกค้าเนอะแต่เราไปดูแลเขาด้วยตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกแบบตกใจแล้วแม่ไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองเข้าห้องผ่าตัดเลยเออคือเขาดูแลตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ย รู้สึกแค่เสียใจเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่เราเราไม่สามารถไปอยู่ข้างๆเขาได้ อืม ข้อต่อไปนะคะ งานหรือโปรเจกต์ไหนในปีนี้ที่ชอบที่สุดนะคะ น่าจะเป็นงานเบื้องหลังกับงานที่ได้ทำงานสัมภาษณ์ไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของเบสแล้วกันที่แบบจากเด็กคนหนึ่งที่เป็นคนหัวช้า เรียนรู้ช้า แล้ววันหนึ่งมาเรียนภาษาเกาหลีได้ในณจุดหนึ่ง แล้วมันสามารถเอาจุดตรงนี้ไปต่อยอดไปใช้งานต่อไปสร้างรายได้ได้เลยเบสรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เบส ประทับใจแล้วก็รู้สึกชอบมากที่สุด เงินที่แม่เสียมาไม่เสียเปล่านะจ๊ะแม่หนูเอามาทำเงินให้แม่ได้แล้วนะวันนี้ และมันก็เป็นงานที่แบบชอบมากๆเหมือนกัน ชีวิตที่อยู่เกาหลีสองปีมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะก็ แน่นอนว่าเรื่องของการงานที่มันเป็นรูปเป็นทางที่มันชัดเจนมากขึ้นทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือความรับผิดชอบเว้ย คือถ้าเกิดว่าใครรู้นิสัยของการทำงานคนเกาหลีก็จะค่อนข้างต่างจากคนไทยนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็จะมีความคุ้นเคยกับการทำงานแบบคนไทย แต่คือกับที่ที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงเลยในเรื่องของความจริงจัง ความตรงต่อเวลาหรืออะไรก็ตามมันค่อนข้างที่จะแบบ เป๊ะมากๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คือกระฉับกระเฉงในการทำงานมาก ซึ่งเบสก็เหมือนกับ blend in กับสิ่งเหล่านี้ธรรมชาติของคนเกาหลีไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของความรับผิดชอบคือมาอันดับหนึ่งในหัวที่คิดขึ้นได้เลยสองปีที่ผ่านมานี้ คิดว่าปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่ไหม มันก็ไม่ได้ดีแต่มันก็ไม่ได้แย่ เข้าใจปะ คือมันมันก็มีเรื่องของงาน มีเรื่องความรัก มีอะไรที่มัน ค่อนข้างไปในทางที่โอเค ไม่ได้แย่อะ แต่ว่าทุกๆอย่างมันก็ไม่ได้ดีด้วยสถานการณ์ด้วยทุกคน คือโควงโควิดเอย มันจะให้เรามีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ก่อน ที่มันจะมีโควิดมันก็มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เก็ตปะ โซโซ ใช้คำนี้ดีกว่า ห้าสิบห้าสิบส่วนตัวพี่เบสคิดว่าอยู่ประเทศเกาหลีต่างจากอยู่ไทยมากไหมคะ ต่างค่ะ ต่างมากเลยค่ะ ใช้คำว่าคุณภาพชีวิตละกันที่มันต่างอย่างชัดเจนจริงๆ มันไม่ใช่ว่าประเทศเราทำไม่ได้ทุกคน คือมันทำได้แต่แค่ว่าเขาเหล่านั้นจะทำหรือไม่ทำมากกว่า เบสมาอยู่นี่อะทุกอย่างมันก็มีกฎมีเกณฑ์มีทุกอย่างที่มันต้องทำ เพราะเราเป็นต่างชาติเนาะมาอยู่ในประเทศเขา แต่ทุกอย่างมัน flow อะเข้าใจปะมันไม่ได้มีเรื่องปวดหัวจุกจิก วัคซงวัคซีนเนี่ยวันก่อนเบสได้ เอส เอ็ม เอส จากทางรัฐบาลว่าให้ไป booster เข็มสาม เป็นโมเดอร์นาไม่ก็ไฟเซอร์เนี่ยอะอยู่ดีเขาก็ส่งมาให้เรื่องของคุณภาพชีวิตมันดีอย่างเห็นได้ชัดอะ get ป่ะบางทีเราไม่ต้องแบบไปนั่งกดวัคซีนแย่งกันหรือว่าต้องมานั่งจ่ายเงินเสียวัคซีนแต่คือสิ่งเหล่านี้คือแบบ เราถูก treat เหมือนประชากรคนเกาหลีคนหนึ่งแล้วเบสรู้สึกว่าเบส happy ไงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบคมนาคมพูดทุกคลิปเลยเรื่องนี้คือแบบเรื่องของการเดินทางอะไรเอ่ยมันก็ สะดวกสบายกว่า ทั่วถึงทุกที่มากกว่า แล้วเบสรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะ ที่มันควรจะเป็น หรือแม้กระทั่งแบบการวางของมีค่าอยู่ในคาเฟ่เดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาของก็ไม่หายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือสิ่งที่เบสรู้สึกว่าแบบเมืองไทยก็เป็นได้บ้านเราทำได้เว้ยมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คุณภาพชีวิต ถามคำนึงว่าถ้าคุณภาพชีวิตทุกคนอยู่ในอยู่ในมาตรฐานที่มันควรจะเป็นอ่ะมันจะมีโจรขโมยมันจะมีสิ่งไม่ดีอย่างนั้นหรือมันจะมีท่อระบายน้ำที่แม่งเปิดอ้าอยู่พร้อมให้คนตกไปตลอดเวลาหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เข้าใจปะเข้าใจความหมายปะทำไมคนไหนถึงอยากออกวะมันก็ต้องหาเหตุผลแล้วปะอืมซึ่งเนี่ยแหละ ข้อแตกต่าง ของการอยู่ ต่างประเทศปี สองพันยี่สิบสอง นี้มีแพลนเรียนต่อไหม เรื่องของการเรียนต่อคิดว่าน่าจะยังนะคะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นน่าจะเป็นปี ยี่สิบสาม มากกว่า ปี ยี่สิบสอง นี้คิดว่าน่าจะยังเป็นการหาเงินทำงานอยู่ เพราะว่าสถานการณ์เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนมากๆนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญในการ ใช้ชีวิตจริงๆหาเงินก่อนแล้วกันนะ คิดถึงอะไรที่สุดที่ประเทศไทยนะคะ ก็คิดถึงแม่ คิดถึงเพื่อน คิดถึงอาหารไทย แล้วก็อยากไปเที่ยวทะเล ตอนนี้ที่เกาหลีคือมันช่วงมกราหนาวมาก หนาวมาก ทุกคนหนาวมากจริงๆนะคะ อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบ ให้หายคิดถึงเฉยๆ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปพาแม่ไปเที่ยว ไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น Q and A สั้นๆของเบสนะคะ ที่มา wrap up ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันที่ทุกคนอยากจะรู้ แล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาเนอะอันนี้เบสเลือกมาเป็นคำถามที่มันคิดว่าน่าจะตอบได้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการรีวิวทุกคน รีวิวของที่เบสใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้าน beauty และสุขภาพนะคะ ไปดูกันว่าเบสเลือกอะไรมาบ้างค่ะมาที่สกินแคร์กันก่อนเลยนะคะทุกคน อันนี้เบสถึงขั้นที่แบบไม่ยอมทิ้งกระปุกแล้วเก็บไว้ให้ดูว่าแบบใช้จริงๆ clinique คะต้องเข้าแล้วนะ นี่นะคะทุกคนเบส love น้องมากนะ ตลอด สิบ เดือนที่ใช้มาก็คือตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ มันเป็น moisturize ที่บำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไงดีอ่ะ มันซึมไวมากเพราะมันเป็นลักษณะแบบที่ไม่ใช่เนื้อครีมแต่ออกจะเป็นแบบเจลๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเบสรู้สึกว่ามันเย็นดี ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีผิวหน้าที่แห้ง แล้วรู้สึกว่าต้องการการบำรุงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากให้มันเหนียวเหนอะหนะหน้า แนะนำว่าตัวนี้คือ work นะคะ ต่อมาในเรื่องของการบำรุงหน้ายังไม่หมด ตัวนี้เพิ่งได้มาทุกคนประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาแต่ว่าขออยู่ใน favorite ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกัน Ampoule ของ BIODANCE เหรอ BioDance ต้องบอกว่า Product Line เนี้ยที่เบสได้อะคือได้จากการได้สปอนมาณตอนแรก แล้วเราก็ลองใช้ I love พอใช้แล้วตื่นขึ้นมารู้สึกว่า เอ้ยทำไมหน้ามันดูไม่โทรมผิวมันเปล่งปลั่งผิวดูสดชื่นทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นตัว Skin Glow Vital Ampoule นะคะ มาในขนาดแบบเล็กกระจิ๋วหลิว แต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นเซตเนาะ ซึ่งเซตเขาก็จะมีแบบสี่ขวดอะไรเงี้ย ตอนนี้เหลือขวดสุดท้ายแล้ว แบรนด์ส่งมาให้อีกได้นะคะ เพราะว่า ชอบมาก ไม่ต้องจ้างแล้วส่ง product มาให้ก็ใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนไปตามตามมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไทยอยากซื้อก็สามารถไปหาดูได้นะคะใน Instagram ของ Beauty Selection กันแล้วกันนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือชอบตัวนี้ที่สุด อีกหนึ่งตัวที่เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ ได้มาพร้อมๆกันเลยเนี่ยแหละก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ของ BIODANCE เหมือนกันนะคะ เป็น Skin Barrier Sun Safe นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 สี่บวกตรงนี้แล้วก็เป็น Moisturize นะคะ เป็น Moisture Barrier Protector นั่นเองนะ สามสิบ มิลลิลิตร ทั้งหมดนี้ทั้งของเกาหลีหมดเลย อีนี่ก็ของเกาหลีเหมือนกัน แต่ที่ชอบตัวนี้เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น tone up ในตัวทุกคน มันเป็นกันแดดที่เหมือนช่วยให้หน้าเรา bright ขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วเป็นการ bright ที่ไม่วอกไม่ทิ้งคราบ ซึมผิวดีมาก เอางี้ดีกว่าทุกคนแล้วเบสแบบ I love เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีขาว จะมีความแบบเนี่ยช่วยผลัดแบบให้ผิวมันดูสว่างขึ้นนิดเดียวอะทุกคน แล้วพอเสร็จแล้วเบสก็จะแบบลงคอนซีลเลอร์แล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะเนี่ยกลิ่นคือดีด้วยอะคือกลิ่นไม่ได้เป็นกลิ่นน้ำหอมอะแล้วก็เนี่ยซึมไปแล้วเห็นปะคะ รู้สึกว่าถ้าหมดแล้วอะต่อให้แบรนด์ไม่ส่ง ให้แล้วอะก็จะซื้อต่อใช้ต่อนะคะ เพราะว่าชอบมากๆจริงๆนะของตัว BIODANCE ทั้งหมดเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ นี่คือ aromatica นะคะ ตัวนี้เนี่ยรู้จักเขาจากการที่ไปออกรายการอารีลังทีวีที่เกาหลีทุกคน แล้วก็ได้ไปที่ช็อปของเขา แล้วก็แบบไปเจอน้องตัวนี้ที่รู้สึกว่าทำไมกระปุกเอยตัวขวดเอยมันแบบดูใสดูน่ารักดูสุขภาพดีกับผิวก็เลยอ่ะอ่ะลองอุดหนุนแบรนด์เข้ามาแล้วก็มาลองใช้หน่อยละกัน ตัวนี้ก็คือปังปุมากนะคะ ซึ่งมีไฮยาลูรอนิกด้วยนะคะ สูงมากนะ แล้วเบสรู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนใช้น้ำทุกคน เหมือนเอาแบบน้ำมาทำเป็นเซรั่มเลย คือมันไม่หนักผิวเลย แล้วก็ happy มากๆนะคะ คือใช้จริงๆแบบ I love อะ Aromatica นะคะ ทั้งหมดเลยที่เบสพูดถึงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะไม่ไม่ไม่ทราบราคาเหมือนกันด้วยความที่เราได้ได้สปอนมาตอนแรกเนาะ แต่ว่าใช้จริงแล้วชอบไง แต่ตัวนี้คือที่ซื้อซ้ำและใช้ของตัวเองจริงๆก็คือ จะอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย โดยประมาณ คือด้วยความด้วยความที่เบสซื้อมาพร้อมกันเป็นแพ็กเกจสามอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเลยทำโปรโมชั่นตอนนั้นเหลือประมาณเก้าร้อยมั้ง อืม แต่ถ้าเกิดซื้อแยกก็น่าจะขวดละหก ห้าหกร้อยได้กระปุกเนี้ย ราคาก็ถือว่าอยู่กลางๆ ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก มาในลายของการล้างหน้าดูแลผิวหน้านะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย น้องคนนี้ทุกคน Needly นะคะ Needly ตัวนี้จะเป็นโทนเนอร์เนาะ ซึ่งเขาจะใช้ชื่อว่า Daily Toner Pad นะคะ แพดมันแบบมากระปุกหนึ่งหกสิบชิ้น แล้วก็หลังจากที่ใช้หกสิบชิ้นไปอ่ะ คือน้ำมันยังเหลือเต็มเลยทุกคน เบสต้องเอาสำลีอย่างเงี้ยมาชุบเพิ่มแล้วก็ใช้ได้อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันได้เลยนะคะ happy มากแล้วหลังจากที่ใช้รู้สึกว่ามันช่วยไม่ให้เกิดสิวใหม่ได้ดีขึ้นจริงๆ และรู้สึกว่าหลังที่เราล้างหน้าแล้วการใช้โทนเนอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันช่วยปรับค่า พี เอช ของผิวด้วย แล้ว Needly ตอนนี้นะคะเขาเหมือนเขามาติดตลาดที่ไทยแล้วนะ รู้สึกที่เกาหลีที่เบสซื้อกระปุกหนึ่งจะประมาณ สี่ห้าร้อยเลยทุกคน แต่ว่ามันก็คุ้มเนาะใช้ได้นาน ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ถ้ารู้จักน้องคนนี้ไวกว่านี้ก็คงจะซื้อซ้ำๆๆๆๆๆตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็น Micellar Water ที่เป็น Cleanser นะทุกคน เบสรักแบบรักมากๆ เพราะว่าตัวนี้ตอนที่เบสรับสปอนนะคือแบรนด์เขาก็เคลมมาแหละว่ามันเป็น Nivea ที่เป็น Acne Care ยับยั้งการเกิดสิวใหม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สิวเดิมที่มีเนี่ยก็จะช่วยให้มันแบบว่าหายไปได้เร็วขึ้นแห้งไวขึ้นอะไรเงี้ยใช่ปะใช้เองใช้จริงแล้วนี่หมดแล้วนะ นี่คือต้องสั่งมาจากที่ไทยนะ เพราะว่าที่เกาหลีก็ไม่มีขายเหมือนกันแต่รักมากๆนะคะ Nivea Acne Care เลยต้องให้น้องมาอยู่ใน Favorite ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ต่อมาจะเป็นลายของเครื่องสำอางแล้วนะ เครื่องสำอางตัวนี้ยกให้เป็น the best อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ So Natural นะคะ All Days Tight Makeup Setting Fix นะ โคตร fix บอกเลย ทุกวันนี้เราหลีกเลี่ยงการไม่ใส่แมสไม่ได้ เข้าใจปะซึ่งมันคือสิ่งที่เราต้องใส่ แล้วการใส่แมสแต่ละครั้งอะแมสมันจะติดเครื่องสำอางเยอะมาก หลังจากที่เบสใช้น้องไปอะถามว่าแมสยังติดอยู่ไหม คือยังติดอยู่แต่มันติดน้อยลงมาก แล้วมันไม่ทำให้เครื่องสำอางเราแบบหายไปอะ get ป่ะสิ่งที่เราลงไว้มันคือยังอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย รักมากๆ ไปหาซื้อนะ ชีวิตจะดีขึ้นเลยหลังใส่แมสแล้วคือหน้ายังเป๊ะเหมือนเดิม บางอันอาจจะเป็นของที่เคยแบบเป็น favorite เขาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ยังจะยังอยู่ก็คือน้องคนนี้ NARS Creamy Concealer นะคะ เบสใช้สีคัสตาร์ดเนาะ ตัวนี้พันกว่าบาท แต่ว่าน้องปังอะดังมากๆในเรื่องของการปกปิดสิวเอยใต้ตาเอยนะคะ คอนซีลเลอร์ดีๆ ทุกคนลงทุนเถอะแล้ว NARS อยากจะบอกว่าลองให้เป็นหนึ่งตัวเลือกของคุณ เพราะว่ามันปังจริงๆ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น palette ตาที่ได้มาใหม่ช่วงกันยาโดยประมาณ แล้วก็ใช้น้องมาตลอดเลยนะคะ เป็นช่วงที่เบสไปถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่เดี๋ยวจะขึ้นให้ฟึบรูปนี้นะคะ แล้วเบสเห็นว่าคนที่เขาแต่งหน้าเบสเนี่ยเขาใช้ palette ตาอันนี้ก็เลยไปซื้อตามมาทุกคน สีเป็นแบบ earth tone หนึ่งแล้วคือใช้จริงได้ทุกสี คือมันจะไม่ได้เป็นแบบ feel บล็อกตาหนาเตอะอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็น feel แบบธรรมชาติธรรมชาติ ชอบมากทุกคนปังมีมากๆ แล้วคนใช้เยอะ จริงๆ ขนาด makeup artist เกาหลียังใช้เลยอะซื้อตามนะ ตัวนี้เป็น cushion ที่ represent ของปีนี้แล้วกันเนาะก็คือ Espoir นั่นเองทุกคน ตัวนี้เป็นตลับสี rose gold นะคะ Espoir ตัวนี้ซึ่งเบสใช้เบอร์สีเบจนะคะ ชอบมาก Espoir Pro Tailor Be Glow Cushion เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวกนะจ๊ะ ตัวนี้ใช้สีเบจนะคะ คือยังไงดีอะสีมันแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบนะ แล้วก็ สีออกมาค่อนข้างที่จะแบบติดเหลืองนิดๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เบสใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวในเรื่องของความมันหรืออะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ได้มันแบบหน้า glow เบามันขนาดนั้นนะคือมันเป็นความ glow ที่กำลังดีไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเมือกจนเกินไปแบบมากลางๆ ซึ่งแนะนำสำหรับคนผิวแห้งเหมือนกันถ้าเกิดใช้เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะมันก็จะมีความเล่นแสงอยู่กลุ่ม Espoir แนะนำราคาน่าจะแบบพันกว่าบาท แต่ก็คือคุ้มค่าที่จะได้ลองนะ โอเค มาถึงลายของลิปสติกแล้ว แบรนด์นี้อยากจะบอกว่าสวยแทบทุกสีทุกลายของเขาเลยนะคะ เบสอ่านว่าน้อง Rom Rom and เอ็น ดี something นะคะ อันนี้ถ้าทุกคนสังเกตอะคือสีแดงอะ มันแทบจะหมดแท่งแล้วเห็นปะเห็นเห็นขาวๆปะที่มันเนี่ย เพราะว่าเบสใช้เองแล้วก็จะหมดแล้วนะคะ สีนี้คือสีเบอร์สามนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์สิบหกนะ จะเป็นรุ่นอืม Zero Velvet Tint นะคะ สีสวยอะวันนี้ก็คือทาตัวนี้เหมือนกันนะคะ เบอร์สิบหกนะคะ แล้วก็เบอร์สามเนี่ยส่วนมากเบสจะทาด้านในนะคะ คือมันมันสวยทุกคนอืมมันสวยขอทาแล้วกัน สวยอะอืมอยากจะให้ไปลองแล้วราคาไม่แพง อาจจะมีร้าน pre pre-order อะไรเงี้ยเขารับ pre อยู่ก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ มาในส่วนของแป้งนะคะ ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Blur Powder Pact นะคะของแบรนด์นี้เลย ที่เบสใช้เนี่ยจะลงบริเวณใต้ตาแบบนี้เลยนะคะ I love มาก ๆ ทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพง เอาจริงบ้าเบสซื้อมาแค่แบบ ร้อยห้าสิบ บาทอะตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเบลอรูขุมขน คือถ้าเกิดว่าใช้หลัง cushion แล้วไม่เป็นคราบ ใช้หลังรองพื้นก็ไม่เป็นคราบ คือซับๆเอาอะไรเงี้ยให้หน้ามันไม่มัน สีผิวเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะออกชมพูหรือเปล่า เพราะว่าน้องเป็น undertone ที่ออกมาเหลืองนะคะ แล้วกำลังดีกับผิวคนไทยเลย ค่ะทุกคนคะและนี่นะคะก็คือ Favorite ของเบสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่หยิบมาในวันนี้คือใช้เองจริงๆ แล้วยกให้เป็น Favorite ของเบสจริง ๆ นะคะ ที่ ผลิตหน้าแบบนี้ผิวหน้าดีๆ แบบนี้ออกมานะคะ ไปซื้อตามกันได้เนาะพอเบสรู้สึกว่าเบสไม่ได้ใช้ของแพงมากแบบ counter brand อะไรเงี้ยไปใช้ของที่เป็นของเกาหลี หรือว่าทุกคนสามารถไปหาซื้อตาม Official หรือว่าร้าน pre-order อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงคลิป Q and A ด้วยนะคะ หวังว่าจะได้ดูกันอย่างสนุกสนานนะคะ สัญญาว่าปีหน้าจะทำคอนเทนต์ที่ดี มีคุณภาพ ได้ความรู้แล้วก็สนุกด้วยมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนเนาะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง